เนื่องในวาระอันเป็นมงคลยิ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาครั้งที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2565 ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผมขอเป็นตัวแทนของคณะผู้บริหาร อาจารย์ และบุคลากรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน เพื่อแสดงความชื่นชมและยินดีกับบัณฑิตทุกท่าน ขอให้บัณฑิตทุกท่านดำรงตนเป็นคนดี มีคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต ใฝ่ศึกษาหาความรู้ตลอดเวลา ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและสังคมในปัจจุบัน และจงตระหนักไว้ว่า ความสำเร็จในครั้งนี้เป็นเพียงก้าวหนึ่งของชีวิต เมื่อท่านเข้าสู่สังคมของการทำงานหรือศึกษาต่อ จงนำเอาความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ ที่ได้รับจากสถาบันอันทรงเกียรตินี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งจะส่งผลให้ท่านมีความเจริญก้าวหน้า มั่นคงในอาชีพการงาน และเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไป
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล